วิทยาลัย
วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาของรัฐบาล บริหารงานโดยผู้อำนวยการดรสันเพชรนุศรีอัน เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนี้ รับผู้จบม สาม เรียนต่อปวช และรับผู้จบม หก หรือปวช เรียนต่อปวส สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานเชื่อมโลหะ สาขางานก่อสร้าง สาขางานโยธา สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขางานการบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการขาย สาขางานการพัฒนาเว็บเพจ
วินัยเลิศประเสริฐ
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ทุนโครงการเยาวชน เอ พี พี ซี ทุนจุฬาภรณ์ ทุนมูลนิธิทาคาฮาชิ และทุนเฉลิมราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาเยาวชนอาชีวศึกษาสู่มาตรฐานสากลเช่น ส่งนักศึกษาฝึกงานณประเทศญี่ปุ่น สอนภาษาต่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน และพัฒนากิจกรรมลูกเสือสู่มาตรฐานสากลเป็นต้น เรียนที่นี่มีรายได้ระหว่างฝึกประสบการณ์ มีงานทำระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำทันที
พิเศษอุดรธานี
เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนได้ที่ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า ห้า สอง ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู ที ซี อุดร ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
เป็นแหล่งเรียนรู้สร้างคนดีต่างชื่นชม สมเป็นเอกเมืองอุดรธานี